ทุกคนหนูบายใจที่สุดเลยค่ะ วันนี้แม่ว่างงานเหรอแม่มาวิ่งกับน้องน้องบายใจที่สุดเลยแม่นำโชคไว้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 อ่ะ เอ๊ะนำโชคดีใจจังเลยแม่แม่มาเล่นกับนำโชคโอ้ย
เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรนะคะ วันนั้นนางหายออกจากบ้านไปสี่ห้าชั่วโมง และกลับมานางโดนดุจ้า สองวันแล้วค่ะนางไม่กล้าออกจากบ้าน <laughs> สองวันนี้นางไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ ขอบอก ขอบอกเลยค่ะทุกคนค่ะ นางเป็นเด็กดีมาก ติดแม่แจเลยค่ะ นั่งมองหน้าแม่ทุกวันเลยค่ะ อ่าฮะโดนดุค่ะ ไปเที่ยวเล่นข้างนอกมาสี่ห้าชั่วโมง ไม่กลับบ้านไปแอบนอนหลับค่ะทุกคนค่ะ อืมนวดนวดอยู่นั่นแหละเห็นไหมพอพูดแล้วทำเขิน ทุกคนพูดแล้วทำเขินนั่นแหละนั่นแหละ นี่แม่อยู่นี่มานวดให้แม่ตรงนี้ค่ะ มาเร็วคนสวยมานวดให้แม่ตรงนี้ไม่ใช่นวดไม้กระดานไม้กระดานเขาไม่เมื่อย แม่นี่เมื่อย มาเลย อืมมันใกล้แอบหนีเที่ยว ที่เขาไปสามสี่ชั่วโมงไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคน นำโชคเป็นแมวที่นอนขี้เศร้ามาก ถ้าเขานอนไม่ได้นู่นแหละเวลาเขานะเขาจะไม่ลุก เขาเป็นแมวที่แบบนี้เลยนะ ถ้าเขาไปนอนหลับใต้ตรงไหนเขาก็จะนอนแล้วนะทุกคนถ้าเขาง่วงนอนอ่ะ ใช่ไหมนำโชค ใช่ไหมคะ เอานวดเข้าไปนวดเข้าไป นอนเร็วนอนเร็ว นอนเร็ว นอนเร็วเดียวค่ะคนสวย คนสวยนอนเร็วเร็วตื่นขึ้นมาทำไม อุ้ยสวยแล้วค่ะ สวยไม่เกรงใจใครแล้วค่ะ นอนลงนอนลงเลยนอนลงน้องนอนลงเลย น้องนอนลงค่ะ นอนลงค่ะ นอนลงค่ะไหนนอนยังไง นอนเร็ว นอนได้แล้ว นำโชคครับ นำโชคจ๋านอนเร็วนอนแปะแปะเร็วนอนแปะแปะ นอนแปะแปะนอนแปะแปะเออนอนดีกว่าแม่ เรามานอนเล่นกันดีกว่านะแม่นะ แม่นะแม่นะ ดึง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  ใช่ไหมนำโชค สวยแล้วนำโชคสวยแล้วลูกนำโชคสวยที่สุดใช่ไหมคะคนสวยของแม่ ใช่ไหมคะมีเสียงหนึ่งเสียงสองนะคะทุกคนค่ะอันนั้นนั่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 นอันนั้นนั่นนั่นนั่นนะ อันนั้นเล่นกันดีกว่านอนเล่นกันดีกว่า เร็วเร็ว <laughs> บันนี้บันนี้บันนี้เออนอนเล่นกันดีกว่าแม่วันนี้ วันนี้แม่มาเล่นกับน้องนะแม่นะ เรื่องของเรื่องอะน้องไปไหนไม่ได้อะแม่ว่าน้องน้องไม่กล้าออกจากบ้านสามเสี่ยวสองสามวันแล้วนะเนี่ย อือใช่ไหมนำเจ้าใช่ไหมนำเจ้า ไอ้ปุยปุยปุยไอ้ปุ้มปุยปุย <laughs> เขาออกจากบ้านไปสามสี่ชั่วโมงทุกคนแล้วโดนบ่นไม่กล้าออกจากบ้านสองวันแล้วเนี่ยไม่กล้าเดินไปไหนอะ ไปแป๊บๆต้องรีบเข้าบ้านเลยใช่ไหม โดนแม่ดุค่ะ เขาเป็นแมวที่รู้ภาษามากค่ะทุกคนค่ะรู้เรื่องมาก ถ้าเขาทำผิดนี่นะทุกคนขอบอกเลยจะมานั่งอ้อน นั่งอ้อนมองหน้าอยู่นั่นแหละถ้าไม่มีลูกค้าจะอ้อนทั้งวัน และอารมณ์ดีๆก็จะไปหาเรื่องทะเลาะกับแมวเพื่อนบ้านจ้า อ่าไปทะเลาะกับเขาแล้ววิ่งเข้าบ้าน อ่านั่งแบบว่าทำตัวฉันไม่รู้เรื่องฉันไปฉี่ไปขี้ไปเยี่ยวมา <laughs> ที่ไหนได้ค่ะไปทะเลาะกับแมวข้างบ้านมาค่ะ บ่นนักไปดีกว่าแม่
และทักษะทางด้านการวิจัย นวัตกรรม การถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านโรคมะเร็ง ควบคู่กับศาสตร์ด้านอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพแพทย์ ที่สามารถนำไปประยุกต์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยอย่างทั่วถึง ทั้งยังพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความสำคัญ และตอบสนองต่อความต้องการของประเทศชาติ และภูมิภาคอย่างยั่งยืน โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ศาสตราจารย์ดรมิเชล เบอร์มัน ประธานและผู้อำนวยการฝ่ายวิทยาศาสตร์ ศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี พร้อมกับทรงฉายพระรูปกับคณาจารย์ของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ
ตั้ง ตุ้งตุ้งตั้งตั้งติ้งติ้งฮัง หายท่าอะไรเหรอ ฮะหายท่าอะไรเหรอ ตัง ตังหายท่าอะไรเหรอ ฮะ ตังครับ ตัง ตังครับ ไหนมองหน้าดิตังมองหน้าดิลูก ตังตัง ตังครับ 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 หืม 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 ตัง ตุงตุง ตุงตุงครับ หิวไหม หิวอันแน่พอหิวถึงไหมแหนมองหน้าหิวถึงมองหน้า อืม ใช่ไหมตัง หิวไหม หิวป่ะ ตังหิวไหม อ่ะ อ๋อเป็นเด็กดีเหรอวันนี้ นอนตรงนี้เหรอ หืม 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 เด็กดีเหรอ หืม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  หลับแล้วจริงเหรอ วันนี้ตังหลับแล้วเหรอ อืมหลับแล้วเหรออืมหลับแล้วแม่อย่ามายุ่งแม่อย่ามายุ่งอืมหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว อืม อืม หลับแล้วเหรอ ตังหลับแล้วเหรอ อ๋อ โอเคโอเค เราหลับตรงนี้เหรอ เอาไปเด็กเฝ้ารถ ชอบเด็กเฝ้ารถเหรอ อืม ไปนอนเลยแม่อย่ามายุ่งไปนอนเลยรำคาญน้องจะนอนนะ เดี๋ยวน้องเฝ้ารถให้แม่เอง ใช่ไหมเออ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 อย่ามายุ่งนะแม่อย่ามายุ่ง รถคันนี้หนูรักนะแม่นะอย่ามายุ่งนะ เออโอ้โอ้กอดโอ้ โอ้บายใจบายใจได้กอดคันนี้บายใจ ห่วงนักหนากับรถป้าเธอเนี่ย หืม หืม ใช่ไหม นอนไปเลยนอนไปเลย ไหมเจ้า บายใจไหม อืมนอนสบายเนาะงานการไม่ต้องทำเนาะ เนาะ ใช่ไหมน้ำโจก ใช่ไหมพี่โจก โจก ใช่ปะ ใช่ไหมอืม ฟินฟินงานการก็ไม่ต้องทำ แมวอะไรก็ไม่รู้